สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านงานช่างก็มีเครื่องมือช่างไร้สายอีกตัวหนึ่งนะฮะจากแบรนด์ MASARU มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นสว่านไขควงไร้สายนะครับของแบรนด์ MASARU นะในรหัสรุ่น MSR-CD สองศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตว่าเป็นรุ่น สองศูนย์สี่ แล้วกันนะ เรียกสั้นๆนะครับอ่ะก็ตัวกล่องนะครับก็เป็นกล่องขนาดเล็กนะมาแบบนี้เลยนะครับอ่าด้านหน้านะครับก็จะเป็นช่องใส่นะอุปกรณ์นะตามสไตล์ MASARU นะครับ ก็สามารถใส่อุปกรณ์ใส่ไขควงใส่ดอกสว่านได้นะครับ ใส่น็อตใส่อะไรได้นะในช่องด้านหน้านี้นะครับมาเปิดกล่องดูเลยครับเมื่อเปิดกล่องมาครับเราก็จะเจอกับใบรับประกันนะครับ ก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นะ แอดไลน์เข้าไปลงทะเบียนรับประกันตามนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานนะคู่มือการใช้งานก็เป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะอ่าในกล่องนะครับเขาก็จะมีแบตเตอรี่มาให้สองก้อนนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จนะ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับอ่าก็มาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันก่อนนะครับอ่าในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตแบบสี่เซลล์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะนะครับ ที่ใต้ตูดระบุว่า สี่สิบแปด วี Max นะครับ Multi Power Lithium Ion นะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นชื่อรุ่นนะ เพราะว่ามีแค่สี่เซลล์นะครับ ก็ผมเช็คข้อมูลมาแล้วนะ บนเว็บไซต์ระบุว่าแรงดันไฟเนี่ย สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับทำการวัดแรงดันไฟให้ดูครับแบตก้อนนี้มีมา สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับก็โอเคนะ ใกล้เคียงกับที่เขาแจ้งมานะที่ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์ชาร์จนะ เป็นแบบนี้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ระบุว่า ดี ซี สิบหกจุดแปด โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับอ่าก็เป็นจุกชาร์จแบบนี้นะ หัวชาร์จแบบนี้นะครับอ่าก็เสียบแบบนี้นะ ในการใช้งานนะครับอ่าในส่วนของตัวเครื่องนะครับ มาแกะดูกันเลยนะ ตัวเครื่องครับก็ขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะ ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับ แต่ตัวด้ามเนี่ยเหมือนจะใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเขาต้องใส่กับแบบที่เป็นสี่เซลล์แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีฐานยื่นออกมาเนาะ ก็กระทัดรัดดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะก็ยังมาในโทนสีออกน้ำเงินเทานะ ตัดด้วยสีดำและสีแดงนะครับ สวิตช์ในการขันเข้าขันออกนะครับ เขาก็จะมีบอกลูกศรมาให้ด้วยนะ แบบนี้นะครับซึ่งผมบอกไปแล้วนะว่าผมชอบแบบนี้มากเลยนะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือช่างที่นานๆเราหยิบมาใช้ทีหนึ่งนะครับสำหรับงานพ่อบ้านเนี่ยสายพ่อบ้านนะครับ มีอุปกรณ์ช่างติดบ้านเนี่ยนานๆหยิบใช้ทีหนึ่งอันนี้ผมชอบมากนะ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นไฟสำหรับวัดระดับแบตเตอรี่นั่นเอง ด้านใต้เครื่องนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมาให้นะครับสำหรับช่วยในการส่องสว่างนะในที่แสงน้อยหรือในตอนกลางคืนได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นชุดเกียร์ปรับระดับความเร็วนะมีสองระดับนะครับระดับหนึ่งและระดับที่สอง ซึ่งหัวจับดอกสว่านนะครับสามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดที่สิบมิลนะครับแล้วก็เป็นหัวแบบ keyless นะไม่ต้องใช้จำปาในการขันนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นระบบคลิกล็อกนะครับ บิดสุดแล้วก็ไม่ล็อกนะนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้สองระบบนะก็คือเป็นทั้งสว่านนะครับและสามารถถอดหัวแปลงร่างออกมาเป็นไขควงคลัตช์ได้นะครับนี่ก็ใส่ดอกไขควงหกเหลี่ยมได้นะครับตามนี้เลยนะ ซึ่งโหมดการใช้งานนะครับก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับจะเป็นรูปแบบของโหมดไขควงคลัตช์นะซึ่งสามารถปรับได้ถึงยี่สิบเอ็ดระดับนะครับกับอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดสว่านนะหรือโหมดเจาะนั่นเองนะครับโดยให้เราบิดไปนะครับจนสุดนะ อ่า แก๊กมันก็จะมาดังแก๊กอยู่ที่โหมดสว่านนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะตัวเครื่องตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็จะมีบอกรายละเอียดของตัวเครื่องอยู่นะครับแบรนด์ MASARU นะความเร็วรอบนะครับจะอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะแรงบิดที่ แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับจับดอกไขควงนะครับขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับรหัสรุ่นนะโมเดลนะครับจะเป็น MSR-CD สองศูนย์สี่ นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเปล่านะครับในโหมดไขควงคลัตช์จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ กรัม น้ำหนักตัวเครื่องที่เป็นระบบไขควงคลัตช์นะครับรวมแบตเตอรี่นะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม น้ำหนักเครื่องเปล่านะครับในโหมดสว่านนะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหนักสว่านนะครับเมื่อรวมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบแปด กรัม อ่ามาลองเสียบแบตทดสอบเครื่องกันครับ อ่าเมื่อเสียบแบตก็จะมีไฟขึ้นบอกระดับแบตเลยนะ อ่าเดี๋ยวทดสอบเริ่มจากอ่าเกียร์หนึ่งก่อนนะครับอ่ามาลองฟังเสียงกันก่อนนะ อ่าทดสอบไกลนิดนึงครับ อ่าก็เป็นไกลแบบตามนิ้วเหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็ทดสอบในเกียร์สองนะครับ อ่าเสียงแรงดีนะแล้วก็ด้านใต้นี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมาให้นะครับแล้วก็ตัวปุ่มลูกศรนะสำหรับปรับขันเข้าขันออกนะครับก็ มีลูกศรมาให้แบบนี้นะนะครับปรับขันเข้าขันออกได้นะครับ ไม่หลงนะครับแบบนี้นะผมชอบเลยนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบใช้งานจริงกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทดสอบกับ งานขันน็อตขันสกรูเป็นหลักนะครับแล้วก็อาจจะมีงานเจาะบ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะมาจัดกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบกับ สกรูแบบนี้ก่อนนะครับไซส์ประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเริ่มปรับระดับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนนะว่ามันจะลงลึกแค่ไหนนะ เบอร์หนึ่งลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองขยับไปสัก เบอร์ห้าเลยนะ ให้ดูนะครับว่าลงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าดูแล้วตัวปรับระดับนะแรงบิดนะครับ ก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นเบอร์ห้า เบอร์ห้าก็ลงมาแค่นิดเดียวเองนะครับ ลองขยับมาเป็น เบอร์สิบนะครับ เพราะว่าไม้ผมตัวที่ทดสอบอยู่รอบก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เบอร์สิบก็ลงได้เกือบสุดนะนะครับ ลองปรับเป็น แรงบิดที่สิบห้าเลยนะครับ สิบห้าก็ยังไม่จมนะ อ่ายี่สิบ นะครับ อ่ายี่สิบก็ยังไม่จมดีนะครับ ยี่สิบเอ็ดเลย อ่าก็ตามที่เห็นเลยนะโอเคเลยนะครับว่าแรงบิดเขาปรับตัวปรับแรงบิดเขาก็ค่อนข้างละเอียดดีนะครับนะเหมาะสำหรับงานขันละเอียดนะครับ อ่าเดี๋ยวลองใช้สกรูตัวนี้บ้างนะครับนะตัวสั้นนะครับ ทดสอบปรับแรงบิดมาที่ระดับสิบก่อนนะ ยังไม่จมดีนะครับขาดอีกนิดนึงนะครับ ผมลองที่ระดับสิบห้าเลยนะ ดูว่าจะจมไหม เพราะว่าไม้ผมเนื้อแข็งนะมันก็ลงได้ประมาณนี้นะครับ อลองอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ระดับสิบห้านะครับ เดี๋ยวขอลองตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะยาวๆเลยนะครับ ที่ระดับยี่สิบเอ็ดเลย ตัวนี้กำลังดีเลยนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าก็ โหมดนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับงานขันละเอียดนะครับทดลองหลายรอบแล้วงานขันละเอียดผมว่าโอเคเลยนะ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดระดับนะครับก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับตามประเภทไม้นะหรือตามประเภทวัสดุที่เราใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับมาทดสอบโหมดเจาะนะที่เป็นดอกสว่านแบบนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะใช้เป็น ดอกหกเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะใส่กับรูไขควงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้เจาะแบบนี้นะครับ มักจะหลุดตามแบบนี้เนาะ ก็ดอกสว่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้กับ ใช้กับหัวที่เป็นหัวจับสว่านโดยตรงเลยก็ได้นะ จะเป็นหัวเหลี่ยมแบบตะกี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นหัวสามเหลี่ยมนะ หรือว่าเป็นหัวหกเหลี่ยมก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองใช้กับตัวนี้ก่อนนะ ก็โอเคครับ เจาะได้ไม่ยากนะ แรงบิดเหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองปรับเป็นเกียร์สองดูนะครับ ต่อไปนะครับจะเปลี่ยนมาใส่ดอกตัวนี้นะครับ เริ่มจากเกียร์หนึ่งกันก่อนนะ ก็สบายๆเลยครับเดี๋ยวมาลองที่เกียร์สองกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะกับสว่านไขควงคลัชไร้สายนะครับของ MASARU นะในรหัสรุ่น MSR-CD สองศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับก็เป็นทั้งตัวสว่านไร้สายนะแล้วก็เป็นไขควงคลัชในตัวนะครับ แรงบิดที่ แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะแล้วก็มีตัวปรับ torque ปรับระดับมาให้นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับนะก็ ขันได้ค่อนข้างละเอียดนะครับอันนี้เหมาะกับงานไม้นะผมมองว่าเหมาะกับงานไม้กับงานขันละเอียดนะครับใครจะนำไปใช้งานเนี่ยนะครับมีติดบ้านนะผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวมันเล็กนะผมว่ามันจะสะดวกกว่านะครับรุ่นใหญ่ที่มันมีแบตตรงตูดตรงนี้นะครับตัวนี้จะพกพาง่ายกว่าแล้วก็ เข้าพื้นที่นะครับหยิบจับได้ถนัดมือแล้วก็กระชับมือมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะอ่าก็ผมมองว่าตัวนี้นะค่อนข้างตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับด้วยขนาดที่มันเล็กนะกระทัดรัดนะให้มอเตอร์ brushless มาด้วยนะครับก็คุ้มค่ากับราคาค่าตัวมากๆเลยนะก็สำหรับเซตนี้นะครับจะเป็นเซตแบตสองก้อนนะนะครับมันจะมีเซตแบตหนึ่งก้อนด้วยซึ่งเซตแบตหนึ่งก้อนเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเซตที่เป็นเซตแบตสองก้อนอ่าแบบชุดนี้นะครับที่ผมได้มานะจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับถือว่าราคาทำออกมาได้ดีเลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าจะมีไว้ติดบ้านนะครับงานขันละเอียดเนี่ยตัวนี้โอเคนะครับบอกได้เลยนะอ่าส่วนงานเจาะงานอะไรนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะแรงบิดที่ให้มานะครับสามารถทำงานเจาะงานขันงานสกรูได้หมดนะครับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับหรือว่าวัสดุอื่นเจาะได้อยู่แล้วนะยกเว้นงานปูนนะครับอ่าเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสว่านกระแทกเนาะตัวนี้เป็นสว่านและไขควงคลัชไร้สายนะครับ อ่าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะเข้าไปกดเลือกดูเลือกสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับรวมถึงเดี๋ยวจะปักตะกร้าสินค้า YouTube ไว้ให้ด้วยนะครับใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปชมกันได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะผมผมให้ข้อมูลถูกต้องหรือทดสอบผิดพลาดอย่างไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ